สวัสดีครับพ่อบ้านเล่นเกมนะครับมาอยู่กับเกม MOL Adventure เช่นเคยนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองครับ เป็นการแนะนำโหมดต่างๆ และการเล่นเกมนะครับ เมื่อวานผมน่าจะจบที่อันนี้นะครับ อาณาจักรล่าตำนานนะฮะ อันนี้ ก็ไปต่อกันที่ตัวนี้นะฮะ ปลักอาคาชิ อ่า อันนี้เป็นเนื้อเรื่องหลักให้เข้าไปเก็บกุญแจเหมือนเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะมีของ ปลดล็อกของในตำนาน อันนี้ถ้าใครเพิ่งเล่นใหม่ มันมีความยากของมันเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมลองเข้าไปให้ดู มันมีความยากเหมือนเหมือนกันนะ บางด่านมีความยากแต่ของของเก็บเพียบเลย ของเก็บเพียบเลยนะครับ เข้าไปเก็บเข้าไปเรียนรู้ได้ มันจะมี หลายๆอย่าง เป็นปริศนานะครับ ไม่ใช่เดินดุยๆไปจะผ่านนะครับ ต้องคอยวิเคราะห์ด้วยเนี่ย ดูอย่างอันนี้นะฮะ ลองดูนะครับ นี่ก็เป็น เป็นอีกอันหนึ่งที่ ใช้เวลาพอสมควรแล้วก็เล่นไปเรื่อยๆ มันก็จะปลดล็อกอันที่สองขึ้นมาปฐมบทแล้วก็ตำนานคืนชีพนะครับ จะปลดล็อกมาเรื่อยๆ ก็เป็นอีกหนึ่งโหมดที่ ไว้เล่น ไว้เก็บของไว้ล่าของนะฮะ แล้วก็อันสุดท้ายเป็นมิลาด มิลาดอาบสี ก็เป็นเหมือนเนื้อเรื่อง อ่า เป็นเหมือนการเล่นเก็บเลเวลอีก อีกหนึ่ง ที่ผมเพิ่งเปิดได้มานะครับ อีกหนึ่งจุด สามารถเล่นเก็บเลเวลได้ เก็บของได้ แลกไอเทมได้เหมือนกันนะครับ โหมดนี้ โหมดนี้ก็มีของแลกเหมือนกัน เจ๋งด้วยนะฮะ แต่ต้องปลดล็อกให้ถึง จะใช้ลูกสีลูกบอลสีม่วงนี่นะฮะ เก็บ quest เดิน quest ไปเรื่อยๆ เขาจะมีรางวัลให้ แต่ผมก็ยังไปไม่ไกลนะ อันนี้ตัน ตันอยู่ สู้ไม่ไหวนะครับ มีบอร์ดผู้นำเหมือนกัน เข้าไปเก็บเพชรเก็บอะไรได้นะฮะ ถ้ายังไง ใครมาดู อี พี นี้แล้ว ตามไม่ทันก็กลับไปดู อี พี หนึ่งนะครับ ที่ผมจะแนะนำไว้ตั้งแต่ ในเมืองเลยนะครับ อันนี้ก็หลักๆก็มีประมาณนี้นะครับ ครบแล้วล่ะ หน้านี้ แล้วก็มาส่วนของแคมเปญ แคมเปญก็เป็นการ เป็นการตะลุยแหละครับ ตะลุยด่านนะฮะ เก็บไปเรื่อยๆ หมั่นเข้าบ่อยๆ ผลรางวัลแปดชั่วโมงมันก็เต็มนะครับ เข้ามาเก็บด้วย เป็นเกมที่ไม่ต้องอยู่กับมันตลอดนะครับ วันหนึ่งเข้ามาดูก็ได้ วันหนึ่งเข้ามาดูทีหนึ่ง เก็บของรางวัลเดินเกมหน่อย ด่านมันจะอยู่ตรงนี้ครับ มันจะย้อนไม่ได้ ติดเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ผมก็ติดเหมือนกัน ตอนนี้ สามสิบทับขีดสิบสอง ก็ไม่มีอะไรครับ เก็บ เดินด่านไปเรื่อย เล่นไปเรื่อยๆ มันก็จะมีตัวละคร มีภารกิจของมัน นี่ฮะ ได้คะแนน วี ไอ พี ฟรีๆนะครับ เกมนี้ เกมนี้มันจะแจกคะแนน วี ไอ พี ฟรีๆ ดีนะ ตรงนี้ก็เป็นภารกิจ จบด่านหนึ่งมันก็จะให้ตัวละครห้าดาวมาหนึ่งตัวนะครับ แตกต่างกันออกไป แต่ละบทแตกต่างกันออกไป ก็ถือว่าสนุกนะฮะ หาง่าย แต่อันที่สนุก อันที่เราจะโหดจริงๆ คือเราต้องหาตัวที่มันเหมือนกัน เพื่อทำการเพิ่มดาวนะครับ ถึงจะโหดจริงๆ ก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนนี้ อ่ะ เผื่อใครยังไม่เคย ใครยังไม่เคยดูนะครับ เดี๋ยวลองดู ดูผมเข้าไปต่อสู้
Want to know my age?
นี่ผมยืมตัวละครเพื่อนมานะฮะ ไป สักตาหนึ่งนะฮะ เป็นการจัดวางทัพ อ่า จริงๆเกมนี้คะแนน สองสามแสน สำหรับศัตรูที่เขาคะแนนสูงกว่า สองสามแสน ก็ยังสามารถประยุกต์ตัวละครและสามารถเอาชนะได้นะครับ แล้วก็อยู่ที่จังหวะด้วย บางทีเราเล่นแพ้บ่อยๆ แต่เราสลับ สลับตำแหน่งนะครับ บนลงล่างล่างขึ้นบนก็สามารถทำให้พลิกเอาชนะได้เช่นกันนะครับ เกมนี้มันมีเสน่ห์นะฮะ บางจังหวะตัวละครเราปล่อย skill ไม่ทัน แต่บางจังหวะตัวละครเราที่เราปล่อย skill ทัน มันก็พลิกเกมได้อีกเช่นกันนะครับ ไม่น่าเชื่อ อ่า โอเค ก็ผ่านไปได้เพราะได้ตัวช่วยเพื่อนนะครับ ไป ต่อไปก็เป็นในโหมดของฮีโร่นะ ฮีโร่ก็ ก็แล้วแต่แต่ละคนที่จะสุ่มได้นะครับ ใครสุ่มได้ตัวไหนก็ลองเอามาอัพดู ผมล่าสุดผมเอาแท้งออกไปแล้ว ไม่มีแท้งแล้วครับ เพราะว่าจะเอาตัวนี้ขึ้นห้าดาว แต่ปรากฏว่าก็ต้องมีแท้งนะครับ ต้องหาแท้งมา ต้องหาแท้งมาใหม่ จริงๆอยากได้ตัวนี้ครับ เป็นแท้ง
Muscle of iron, bones of steel.
ตัวละครดูได้นะครับ ค่า status ต่างๆ แล้วก็มีกดตรงนี้ได้ ซ้ายล่าง รูปสามเหลี่ยมตรงนี้ฮะ กดดูได้ เขาจะบอกว่าฮีโร่แต่ละตัวมันเป็นยังไง มันเป็นความสามารถยังไง มันทำอะไรได้บ้างนะครับ ทดลองฮีโร่เข้ามาดูตรงนี้ได้ อ่า
Muscle of iron,
ทักษะเขาก็จะอยู่ตรงนี้
bones of steel.
อืม กดดูอีกรอบนึง มันเป็นประเภทไหน นี่ควบคุมชาร์จนะครับ แต่ละตัวก็จะมีประเภทที่แตกต่างออกไป ควบคุมรักษานะฮะ อันนี้ควบคุมเฉยๆนะครับ นี่คือความเสียหาย ต้าน damage แล้วก็สายเขาก็จะอยู่ตรงนี้ครับ กดดูได้ ตัวไหนแพ้ธาตุไหนนะฮะ skin โอ้ น่ารัก skin น่ารัก เกมนี้ skin น่ารักเยอะนะ skin น่ารักน่ารักเยอะนะครับ แล้วก็เพิ่มค่า status ด้วย skin ไม่ใช่ skin ฟรีๆนะครับ แล้วก็จบด้วยที่นิทานก็เป็นเนื้อเรื่องของตัวละคร อันนี้ถ้าใครได้ใหม่มา มันก็จะให้เพชรฟรีหนึ่งร้อยนะครับ เพชรฟรีหนึ่งร้อย หน้าของตัวละครก็โหมดแยกประมาณนี้นะครับ แต่ละสาย ด้านบน ก็เล่นมาเรื่อยๆมันก็จะมี ภาชนะวิญญาณนะครับด้านนี้
I'm going to overthrow everything here.
อันนี้ครับ
The moon elf is perfection.
ที่เราเก็บจากการที่ ลงลง ลงดันนะครับ ลงอันนี้ครับ เนื้อเรื่องหลักเนี่ยครับ พอเล่นไปเรื่อยๆแล้วก็ใส่ให้ดูมันจะมีค่า status ต่างๆนะครับเนี่ย ใส่ดูอัปเกรดได้นะครับ
Heed the words of the moon goddess.
เสริมพลังได้ แต่หาโคตรยากนะครับ <laughs> หาโคตรยาก แล้วก็เล่นมาปลดล็อกเรื่อยๆมันก็จะมีอันนี้มาอีกอันหนึ่ง แต่ละตัวมันก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ต้องปลดล็อกเหมือนกัน โดยเราจะใช้หินพวกนี้ มันจะเป็นหินสีต่างๆ ที่อาจจะงงว่าเล่นแรกๆเฮ้ยเอาไว้ทำอะไร เราอาจจะไม่จะจะไม่แน่ใจ
Heed the words of the moon goddess.
ว่าเอาไว้ทำอะไรเนี่ยครับหินเนี้ย สะเก็ดวิญญาณเนี้ยเอาไว้อัพตัวนี้นะครับ มันทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นเยอะเลยนะครับเนี่ย แต่ละตัวก็จะมีความสามารถที่มันไม่เหมือนกัน
See any other ninjas around here?
เนี่ยครับ
Listen to the sound of snowing.
มันก็จะมีค่า status จะทำให้ตัวละครเราเก่งขึ้นได้ นี่คือความ ความหลากหลายของตัวเกมนะครับ ก็ค่าความนิยมฮีโร่ก็มีอยู่ตรงนี้นะฮะ ดูได้ โดยรวม ลองดูนะครับว่าตัวไหนมัน มีความนิยมอันดับสูงๆ ก็แสดงว่ามันต้อง น่าสนใจนะฮะ
I came here for a reason.
ตัวนี้หายากนะ โอเคนะครับ แล้วก็ในส่วนของฮีโร่ ตัวละครน่ารัก แกลเลอรี่เข้ามาดูได้นะครับ
I came here for a reason.
เข้าดูแกลเลอรี่เขาก็จะบอกเลยนะฮะว่าตรงนี้อัพเต็มมันจะเป็นอย่างนี้นะ ถ้าอัพเต็มนะ บอกค่าต่างๆนะครับ แต่ก่อนจะอัพเต็มนี่หืดขึ้นคอนะครับ
New moon rises,
บอก เลย
brings forth the moonlight.
I am Karamet.
เล่นเรื่อยๆครับ เกมนี้เล่นเรื่อยๆ
I am victory.
มันไม่ไม่ได้ มันไม่ได้ต้องอยู่กับหน้าจอตลอดเวลา
Call me Lady Mystic, mortals.
อ่ะโอเคนะครับ แล้วก็เป็นโหมด แล้วก็เป็นเพื่อนนะครับ ก็ไม่มีอะไรครับ รับส่งของหัวใจกัน หัวใจ แล้วก็ตรงนี้เป็นจ้างวานสามตัว ก็กดเอาอยากได้ตัวไหน ก็กดเอานะครับ แล้วเดี๋ยวก็จะได้มาอยู่ร่วมทีมเหมือนเมื่อสักครู่นี้ที่ผมเล่นให้ดูนะครับ นี่ก็ตัวละครของเพื่อนของเรา โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ในภาพรวมของเกม MOL Adventure นะฮะ หมั่นเข้าไปเก็บ หมั่น หมั่นเข้าเกมทุกวันนะฮะ สายฟรีเล่นได้ เกมนี้สายฟรีเล่นได้ ไม่ได้มี ไม่ได้มีอะไรต้องมา <laughs> ก็เล่นได้ครับสายฟรีเล่นได้เนาะโอเคก็สำหรับ อี พี ที่สองนี่เราประมาณนี้แล้วกันเนาะ ไม่มีอะไรละรายละเอียดเกม ซ้ายบนเมนูตั้งค่าอยู่นี่นะนี่ครับ เมนูตั้งค่าอีกหน่อยหนึ่งเนี่ยในรูปตัวเราเปลี่ยนตัวละครได้เปลี่ยนหน้าได้ชอบตัวไหน มาเปลี่ยนเล่นได้ใส่กรอบได้ ผมหลักๆผมเป็นตัวนี้เท่ดี อ่ะ ตรงนี้ก็จะมีเหรียญรางวัล ในการเล่นภารกิจต่างๆก็เอามาใส่นะครับ เท่ๆดีมันก็จะมีรางวัลให้ด้วย นะครับซื้อไอเทมจากพ่อค้าส่งหัวใจ สองพัน ครั้งเนี่ยอันนี้เกือบได้ละ เมตตาโดยแท้จริง <laughs> อ่ะโอเคยังไงก็ลองมาเล่นกันดูนะครับใครสงสัยอะไรหรือว่าไงก็คอมเมนต์มาสอบถามได้นะครับผมจะพอ พอแจ้งได้ที่พอทราบนะครับสวัสดีครับ